สวัสดีครับกระแสไทยลีกวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้มีทั้ง เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ นะครับแล้วก็มี เอ ซี แอล สอง มาฝากกันเดี๋ยวเราไปเน้นกันที่คู่ที่ทีมจากประเทศไทยแล้วก็ทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันก่อนแล้วกันนะครับเอาไปดูกันที่คู่แรกนะครับจะเป็นฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะครับก็เป็นซีเรียครับเจอกับไทยคู่นี้เตะกันบ่ายสองนะ สิบสี่นาฬิกาครับเตะกันที่เซินเจิ้นประเทศจีนซีเรียสองนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าผลงานก็ใช้ได้ในนัดที่สองอะนะก็มีแพ้เกาหลีใต้ หนึ่งสอง แล้วก็เสมอญี่ปุ่นมาได้ สองสอง นะครับวันนี้ต้องชนะไว้ก่อนแล้วไปลุ้นผลของคู่เกาหลีใต้กับญี่ปุ่นนะครับเชียร์ให้เกาหลีใต้ชนะญี่ปุ่นนะก็เกมนี้จะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นมักซิมซาลิฟนะครับแนวรับก็มีมามุสอโลมา โฮมลานคาอุฟนะครับอับดุลรามานอัลอาจารแล้วก็มามุดวาดาในขณะที่มิดฟิลด์ครับอัดแน่นไปด้วยผู้เล่นอย่างอามัดโซฟีนะครับเอนัสอันดาฮาวอัลแลนอาดีนะครับอาเมดอาคาโลแล้วก็มาจัดรามาดาวนะครับในขณะที่หน้าเป้าจะเป็นโมฮัมหมัดอัลมุสอัลมุสตาฟานะครับตัวนี้เป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะ ส่วนไทยของเราครับ สองนัดแพ้รวดนะก็แพ้ญี่ปุ่นมา ศูนย์สาม แพ้เกาหลีใต้ไป หนึ่งต่อสี่ ก็ตกรอบเรียบร้อยนะครับเกมนี้ก็เล่นเพื่อศักดิ์ศรีเท่านั้นเกมนี้คาดว่าก็จะมาในระบบ ห้า สี่ หนึ่ง ก็คงอัดเกมรับแน่นๆนะครับตัวผู้เล่นก็คงไม่เปลี่ยนมากนักนะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นอาณาสำราญนะครับแนวรับก็มีปิยวัฒน์เปรตานะครับเจษพัฒน์ควรถนอมสิงหามารสะนะครับปริญญาหนูสงพิคเนตเลาหะวิวัฒน์นะครับในขณะที่มิดฟิลด์จะเป็นธนกิจโชติเมืองปักนะครับมีพงศกรสังโสภาแล้วก็มีดุษฎีบุรณจุธานนท์นะครับรวมไปถึงณธนาวุฒิโพชัยหน้าเป้าเกมนี้ก็น่าจะเป็นยศกรบุรพาซึ่งเกมที่แล้วเนี่ยแฟนบอลก็บ่นกันอุบเลยนะเล่นดีแต่ว่าถูกเปลี่ยนตัวออกนั้นนี้จะลงเป็นตัวจริงแล้วก็จะยืนหน้าเป้านะครับคู่นี้หน้าเสือเขาให้ทางด้านของซีเรียนะบังคับชนะหนึ่งประตูขึ้นไปนะครับคือ หนึ่งประตูเนี่ยอาจจะเจ็บนิดนึงนะครับต้องสองนะสำหรับซีเรียนะเวลานี้นะผมมองว่าแรงจูงใจเนี่ยมันอยู่ที่ซีเรียนะครับไทยของเราเนี่ยตกรอบไปแล้วแล้วก็แหมดูก็ยังขาดขาดเกินเกินอยู่นะผมว่าเกมนี้ซีเรียน่าจะชนะได้แล้วก็ลุ้นประตูที่สองครับเชียร์ซีเรียแล้วกัน ส่วนคู่ถัดมา สิบเก้านาฬิกาจะเป็น เอ ซี แอล สอง นะครับเป็นนัดที่สองคู่แรกก็เตะกัน สิบเจ็ดนาฬิกาก็เป็นชุนบุกฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้ครับเปิดบ้าน รับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี จากไทยเกมแรกเนี่ย เป็นชุนบุกที่บุกเอาชนะการท่าเรือไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์เลยนะครับเกมนี้ชุนบุกก็อาจจะมีการพักตัวผู้เล่นบ้างเกมล่าสุดของชุนบุกในเกมเปิดสนามของเคลีกนะครับลีกของเกาหลีใต้ก็ชนะกิมซอนซังมูไปได้ สองหนึ่ง นะก็กำลังมั่นใจสุดๆคาดว่าเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีเปลี่ยนเยอะแน่นอนครับผู้รักษาประตูจะเป็นซองบุมคุณนะครับแนวรับก็เป็นคิมแตวอนคิมยองบินปักจินซุปนะครับซอนซูชอนนะครับแล้วก็มิดฟิลด์จะเป็นคิมจียุนฮานกุกยองนะครับซองมินคยู คังซานยุนนะครับจอนจินบูส่วนหน้าเป้าจะเป็นปาร์คใจหยองนะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนจากไทยครับการท่าเรือ เอฟ ซี เนี่ยก็แพ้แบบหมดรูปมาในเกมแรกเลยเกมนี้ต้องบอกว่าโอกาสที่จะพลิกเข้ารอบคือต้องชนะห้าประตูโอ้ถึงบอกว่ามันยากมากๆต่อให้ชุนบุก rotation ก็ตามเถอะเกมนี้ผมว่าท่าเรือเนี่ยมาเน้นเอาสักหนึ่งแต้มนะแล้วก็แพ้ไม่เยอะในเกมนี้นะครับเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นสมพรยศนะครับแนวรับก็มีเฉลิมศักดิ์อักขีชินวัฒน์วงชัยอัสนาวีนะครับชัยวัฒน์บูราณมิดฟิลด์จะเป็นโนบุรุชิมุระนะครับฟานปูโตสวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญพิรดลฉ่ำรัศมีแนวรุกก็อาจจะใช้ดุมบุย่ากับเอ็มลาป้าคู่กันเลยก็ได้ไปช่วยกันเก็บบอลใช้ความใหญ่ช่วยตันนะครับเดี๋ยวนี้ต้องดูโค้ชอีกทีหนึ่งว่าจะจัดแบบไหนนะ ก็คู่นี้น่าเสือให้ชุนบุกนะเวลานี้บังคับชนะหนึ่งประตูขึ้นไปหนึ่งไม่พอครับต้องสองเท่านั้นหนึ่งเจ็บเลยนะสำหรับชุนบุกในเวลานี้นะครับผมมองว่า เกมแรกการท่าเรือน่าจะเห็นจุดอ่อนของตัวเองนะและเกมนี้ก็น่าจะแก้เกมมาได้แล้วก็น่าจะชุนบุกต้องผมว่า rotation เยอะแน่ๆเลยเกมนี้มีสิทธิ์ที่จะแพ้ไม่ขาดหรือว่าเสมอได้นะครับเชียร์ไปที่การท่าเรือละกันชุนบุกเองเนี่ยเคยส่งสำรองทั้งทีมแพ้เมืองทองมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ทั้งนั้น อาทีนี้มาดูคู่ถัดมาครับ สิบเก้านาฬิกา เอ ซี แอล สอง นัดสอง เช่นเดียวกันไลออนซิตี้จากสิงคโปร์ครับเปิดบ้านรับการเยือนของเมืองทองยูไนเต็ดเกมแรกไลออนซิตี้เซอร์ไพรส์นะครับบุกชนะเมืองทองไปได้สามประตูต่อสองนะเกมนี้ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์ได้เปรียบนะครับ ก็เสมอก็เข้ารอบทันทีละสำหรับไลออนซิตี้เกมนี้มีปัญหานิดหนึ่งครับตรงกลางมิดฟิลด์จะไม่มีซองอุงยองนะครับก็ติดโทษแบนนะจากเกมที่ผ่านมาเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบเก่งของพวกเขาคือ ห้า สี่ หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นโมฮัมหมัดบินมาบูตนะครับแนวรับก็มีคริสโตเฟอร์วันฮุยเซนนะครับฮาริสฮารุนไบเล่ไลท์โทนี่ดัตโควิดนะครับเดียโก้คอสตามิดฟิลด์จะเป็นมักซิเม่เลสเทนเน่นะครับอนุมานทาคูมารุยมิเกลสปีแลสนะครับแล้วก็บาร์ลัมเซล่าในขณะที่หน้าเป้าจะเป็นสวาอานัวนะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือน Men in Black อย่างเมืองทองกันบ้างใส่สูทไปเยือนทั้งทีมนะครับในเกมนี้ชุดสีดำเข้มมาเลยเกมนี้ไม่มีทางเลือกต้องชนะสถานเดียวแล้วก็ตามอยู่แค่หนึ่งประตูเพราะฉะนั้นอะไรก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็อาจจะมีการปรับทีมเล็กน้อยเกมนี้ก็จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูจะเป็นกิติพงษ์ภูแถวเชือกนะครับแนวรับก็มีอาลีซิโซโก้โอตาโคนอฟทริสตองโดนะครับฮองจุนวอนส่วนมิดฟิลด์ก็จะเป็นคาคณะคำยกครับจอร์จสเตาพิชาอุทรากสิเดชเวทยวงศ์ในขณะที่แนวรุกนี่น่าจะจัดเต็มนะครับปรเมศอาจวิไลเมลวินลอเรนเซนแล้วก็เอมิลโรแบ็กน่าจะลงพร้อมกันเลย คู่นี้ น่าเสือนะเวลานี้ครับเขาให้ไลออนซิตี้จากสิงคโปร์เป็นต่อเล็กน้อย เสมอเจ็บนิดหนึ่งนะผมมองว่ามันคู่ขี้สูสีนะออกได้สามหน้าเลยสำหรับเกมนี้นะต้องดูไลออนว่าจะมาเล่นตั้งรับหรือว่าเล่นบุกนะครับแต่ผมเชื่อว่าเมืองทองน่าจะบุกไปไม่แพ้นะผมมองเกมแรกเนี่ยก็ช่วงแรกเล่นไม่ดีแต่พอตั้งลำปรับตัวกันได้ก็เล่นดีขึ้นนะครับผมมองเกมนี้ว่ามีสิทธิ์เสมอค่อนข้างสูงนะครับเชียร์ไปที่เมืองทองยูไนเต็ดละกัน อ่ะทีนี้มาดู ในสองคู่ที่เหลือที่มาฝากกันในวันนี้นะครับก็จะเป็น สิบสี่นาฬิกา เอ ซี แอล ก็ไม่มีแล้วนะครับเป็น เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ อีกคู่หนึ่งละกันบ่ายสองก็เตะพร้อมกับคู่ไทยเพราะว่าอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับก็เป็นญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ ครับเจอกับทางด้านของเกาหลีใต้ ยู ยี่สิบ ญี่ปุ่นชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสี่แต้มจากการชนะไทย สามศูนย์ แล้วก็เสมอซีเรียมาสองประตูต่อสองเกมนี้เสมอผ่านเข้ารอบทันทีแต่เชื่อว่าญี่ปุ่นไม่ใช่เป็นทีมที่เล่นเพื่อเสมอนะครับพวกเขาเต็มที่แน่นอนต้องการชนะเพื่อผ่านเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งเกมนี้จะมาในระบบ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูเป็นลุยอารากินะครับแนวรับก็จะมีคาซุมะคูเซมีไรออนอิชิฮาระนะครับคาซุนาริคิตะนะครับแล้วก็นิโกะ ทาคาฮาชินะครับมิดฟิลด์จะเป็นไคโตะทุซึยะนะครับยูโตะโอเซกิเรียโนสุเกะซาโตะโคเซโอกุระนะครับแล้วก็ฮิคาซุกุอิชิอิในขณะที่หน้าเป้าจะเป็นยูตากะมิชิวากินะครับอาทีนี้มาดูฝั่งเกาหลีใต้กันบ้างนะครับเกาหลีใต้เนี่ยชนะรวดสองเกมติดก็ผ่านเข้ารอบเรียบร้อยก็มีชนะซีเรีย สองหนึ่ง แล้วก็ชนะไทย สี่หนึ่ง นะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ สาม สี่ สาม อาจจะมี ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยแต่ว่าคงไม่เยอะนะเพราะว่าเจอกับญี่ปุ่นก็เหมือนคู่ปรับนะต้องการ ไม่แพ้เหมือนกันนะครับ ผู้รักษาประตูเกมนี้จะเป็นปาร์คซังยองนะครับแนวรับก็จะเป็นอีกยอนฮีนะครับโซยุนบูมีชินมินฮานะครับมิดฟิลด์จะเป็นยุนโตยองนะครับคิมแตวอนอีชางวูแล้วก็คิมโซอินนะครับในขณะที่แนวรุกจะเป็นคิมแตวอนโฮจินแตแล้วก็ทางด้านของคิมกียองนะครับ คู่นี้หน้าเสือเนี่ยเขาให้ทางญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ ครับเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่งก็เพราะว่าแรงจูงใจมันอยู่ที่ฝั่งญี่ปุ่นคู่นี้คู่ขี้สูสีนะไม่ได้ห่างกันเยอะแต่ผมก็ยังชอบความมุ่งมานะแล้วก็ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นทีมที่เล่นกับความกดดันได้ดีนะผมชอบญี่ปุ่นนะเกมนี้ผมว่าถึงอย่างแย่ๆเลยก็แค่เสมอเท่านั้นก็เจ็บนิดหนึ่งนะณเวลานี้นะครับผมชอบญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ ครับ อาส่วนคู่ปิดท้าย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจะเป็นอินเดียซุปเปอร์ลีกมาฝากกันอีกหนึ่งคู่นะครับโมฮัมเหม็ดานครับทีมอันดับสิบสามเปิดบ้านรับการเยือนของจามเชดปูทีมอันดับสามโมฮัมเหม็ดานทีมบ๊วยของตาราง ยี่สิบ นัดชนะสองเสมอห้าแพ้สิบสามมีสิบเอ็ดแต้มนะครับเป็นทีมที่มีสถิติยิงน้อยสุดในลีกนั่นคือยิงก็ได้แค่สิบประตูแล้วก็เสียมากสุดในลีกคือสามสิบเจ็ดประตูพวกเขาไม่ชนะใครมาแล้วห้าเกมติดนะครับแบ่งเป็นเสมอหนึ่งแพ้สี่ล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้เอิร์ธเบงกอลไปหนึ่งประตูต่อสามนะครับเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูเป็นพาดามเชตรีนะครับแนวรับก็มีวารานซูดิก้านะครับมีฟอเรนโอดิเกมีกูราฟโบล่าแล้วก็โจโซเฮเรียนานะครับมิดฟิลด์จะเป็นอเล็กซิโกเมสนะครับมาเฟล่าแล้วก็มาร์คชาลบอกส่วนแนวรุกจะเป็นฟันก้ามาเวนซิงแล้วก็ลาเลมซานก้านะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนกันบ้างจามเชดปูนะครับยี่สิบนัดชนะสิบเอ็ดเสมอหนึ่งแพ้แปดมีสามสิบสี่แต้มห้าเกมหลังชนะสองแพ้สามเป็นการแพ้มาสองเกมติดแล้วนะครับล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้กับนอร์ทเอิร์ธยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองนะครับเกมนี้จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ผู้รักษาประตูเป็นอาบิโนโกเมสนะครับแนวรับวินิคัสบาล่าปาติกชัวดาลีลาซาคิโควิชมูฮัมเหม็ดอูเวียสนะครับมิดฟิลด์จะเป็นโมฮัมเหม็ดซานานนะครับเลอิทาชิกาวะโบรานฮอเดอร์นะครับอิมรานคานส่วนแนวรุกจะเป็นจารีเฟอร์นันเดสกับซินเวริโอนะครับการพบกันคู่นี้เจอกันมาแค่สามครั้งนะครับโมฮัมเหม็ดานชนะสองแล้วก็แพ้หนึ่งล่าสุดเป็นจามเชสปูชนะ สามหนึ่ง คู่นี้ตามสถิติเจอกันในช่วงหลังยิงกันเกินสามประตูทุกนัดนะคู่นี้ผมว่าสกอร์จะมีถึงสามประตูเป็นอย่างน้อยนะครับและหน้าเสือเกมนี้เขาให้ทีมเยือนจามเชสปูบุกไปเป็นต่อเล็กน้อยเสมอเจ็บนิดหนึ่งคือห่วยทั้งคู่ครับในช่วงเวลานี้แต่ว่าโมฮัมเหม็ดานดูห่วยกว่านะผมชอบทีมเยือนอย่างจามเชสปูน่าจะบุกไปเอาชนะได้นะครับหรือไม่ก็อย่างแยกก็แค่เสมอเท่านั้นเอง อ่ะสรุปวันนี้ครับก็ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ คู่แรกเชียร์ไปที่ซีเรีย ยู ยี่สิบ ละกันนะผมว่าลุ้นคู่ที่สองดีกว่าแรงจูงใจมากกว่าไทยเยอะนะครับส่วนคู่ที่สองเชียร์ไปที่ญี่ปุ่น ยู ยี่สิบ ละกันนี่ก็แรงจูงใจเหมือนกันเกาหลีใต้อาจจะเข้ารอบไปแล้วคงไม่ใส่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าไหร่นะครับส่วน เอ ซี แอล สอง เนี่ยก็เชียร์สองทีมจากไทยแล้วกันครับเชียร์ท่าเรือผมว่าก็แพ้ไม่ขาดนะชุนบุกน่าจะ rotation เยอะส่วนเมืองทองเนี่ยก็น่าจะบุกไปยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยดีไม่ดีอาจจะพลิกชนะไลออนซิตี้แล้วต่อเวลาก็ได้ส่วนอินเดียซุปเปอร์ลีกครับเชียร์ที่จามเชสปูทีมเยือนเสมอเจ็บนิดหนึ่งนะผมมองว่าก็ยังขี่อยู่ดีนะอ่านี่ก็คือการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้นะครับท่านไหนที่ต้องการรับแนวทางเพิ่มเติมหรือว่าต้องการพูดคุยในเรื่องของฟุตบอลนะครับก็ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับที่ไลน์แอดของเรา แอทไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษมีแอดนำหน้าครับแอทไทยสามสามเป็นภาษาอังกฤษครับ